Welcome to
ARK Survival
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมสามเขาหน้าตาอย่างเงี้ย
ของพาดิโอไง
อ๋อ โอ้ สีเท่ดีฮะ โอ้โหแม่งเวลเกือบตันเลยนะเวล216ฟาดกูทีเดียวตายเลยเฮีย ตูดเต่า โอ้ย อะไรเนี่ยนกกวนตีน กูอยู่แถวๆเดิมอ่ะอยู่ตรงจระเข้ ดูดิมันจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง โอ้แมนโอ้มาแล้วพี่ชายมาแล้วมันมาแล้วโอ้กูรอดแล้วกูว่ากูรอดแล้วมันไปกัดเต่า โอ้ย กูว่ากูตาย หอกพังอีก ไปหนึ่งนะมืดว่ะทุกคน โอ้ สว่างขึ้นเยอะเลยโลกใบนี้
เออใช่ลืมพูดถึงเรื่องquest หลักระเบิดบอสทุกตัวเว้ย ในความยากระดับอัลฟา
เราต้องฆ่าบอสทุกตัวเลยนะบอสซ่า
ฟาร์มนานไปเลย
โอ้ยเหนื่อยง่าย โอ้ยตกใจบ้าเอ้ย เราต้องฆ่าบอสทุกตัวในระดับอัลฟาจริงดิ
อืมแล้วบอสแต่ละตัวเลือดประมาณเป็นล้าน
โหต้องจับตัวอะไรไปฆ่าวะ What the fuck man แม่งนะอยู่น้ำ ชื่นใจอ่ะ ชื่นใจชื่นคอละลื่นคอยูฮู
40ป่ะตัวนั้น ขี่ได้เหมือนเดิมไอ้กากไอ้
<laughs> นี่พามันกลับบ้าน ถึงแม่งจะไม่ใช่บ้านเท่าไหร่ก็เถอะ
อืมไม่ให้
เต่าลุกลานอ่ะเต่าลุกลานบ้านอ่ะ
โอ้ทำไม อยู่ๆก็เลยเอ้ยโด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 ดีโดดีโด
ไม่เป็นไรโดโดโหดโดโดโหดกูเป็นแท้งอยู่กูเป็นแท้งอยู่ โอ้ยกูเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เออ ผมไม่ได้ห่อคืนด้วยบ้าเอ้ยครับใหม่
สายตุกสายตุกเต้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 เอามึงดูนะมึงดู
เอ้ยใครตีต้นไม้ ไป ทำไมโดโดวิ่งหนีอยู่วะ
<coughs> กูยิงเพื่อนมันตายไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ โอ้ยยิงเบี้ยว
โอ้ยเจเกือบตายเอาตรง โอ้ยพาราซอปาริโอ
โอ้ยโอ้ยแล้วมาขโมยธนู
ขี้แตกใส่หน้าแม่งเลยเฮ้ย เวล88อ่ะ เอาไป กินซะ อู้กินเร็วฮะ จัดการตัวนี้เลย ไปฟาร์มเหล็กมาเหรอ
โอ้โห ใช่ใช่
ไปฟาร์มมาที่ไหนอะบนภูเขาเหรอ
ภูเขาใกล้บ้านอะ
จริงเหรอมีภูเขาใกล้บ้านเหรอ ให้ทายที่กูเจออะไร
อะไรวะ อะไร
นกเวล240
โอ้โอเคดีเลย จำได้ มั้ง
ได้แล้วเนื้อพามมีดิโปโดคัสเดินโง่ๆอยู่แถวนี้พอดี โอ้โอ้โอ้แรปเตอร์
ยังไม่ได้วางเลยด้วยซ้ำแม่งหมอกแม่งหายไปเฉยเลย ไม่น่าจะได้
ได้แล้วเพื่อนโนดอนจอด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  stamina กำลังจะหมด จบ part แรกแล้วขอบคุณครับ3 2 1 Welcome to
ARK Survival
วานิลา
อ้า
<laughs>